นี่แหละครับการแข่งขันนะฮะทุกสัปดาห์ก็จะต้องมีผู้ที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ
ครับผมและในการแข่งขัน The Star นะครับผู้แข่งขันแต่ละคนจะต้องเลือกเพลงไว้หนึ่งเพลงครับแทนคำอำลาและคำขอบคุณต่อคนไทยทั้งประเทศและนี่คือบทเพลงสุดท้ายของ Tono บนเวที The Star รักเธอเสมอครับ
วันคืนที่เนิ่นนาน อาจผ่านชีวิตคน อาจเปลี่ยนใจคน ให้เวียนหมุนไป ทำเราจากกันห่าง ไม่เคยโทษใคร มันเป็นเงื่อนไข ของกาลเวลา วันวานของเราแม้มันไม่คืนกลับมา แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ฉันยังห่วงใย ใจก็ยังคิดถึงเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยัง เฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม เธอคงจะได้เจอคนอีกหลายหลาก ต้องเจอกับรักอีกสักเท่าไร มีวันที่ดีกว่า และวันช้ำใจ จนเจอกับใครที่ดีสักคน นั้นว่า ยังไงยังไงก็คงไม่คืนกลับมา แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ฉันยัง ห่วงใย ใจก็ยังคิดถึงเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยังเฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม ถึงจะนานนานเท่าไร ฉันขอพอใจขอเป็นอย่างเดิม ไม่ต้องการจะทนเห็นเธอต้องเหนื่อยไม่ต้องการจะทนเห็นเธอลำบากได้แต่คอยเอาใจช่วยเธอทุกอย่างอยากให้เธอมีวันที่สวยงาม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากหัวใจนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ รักเธอเสมอ นานเท่าไรก็รักเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยัง เฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไป เพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม ขอบคุณมากๆนะครับ
Tono ภาคินคำวิไลศักดิ์ครับ
เอาละครับในช่วงนี้นะฮะก็ขอเชิญพี่โจ้ก่อนเลยครับ
ก็คงต้องบอกว่าเคยจำได้ด้วย Tono บอกว่าอย่าเลือกผมเพราะว่าสงสารให้เลือกผมด้วยความสามารถ คุณมีความสามารถนะครับและคุณได้รับการเลือกจากความรักของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับเสียงเรียก Tono ตลอดดังลั่นเนี่ยมันเหมือนรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่เปล่งออกมาจากเสียงของมนุษย์ทั่วไป อันนี้คุณจำไว้และสิ่งหนึ่งที่ Tono มีเสมอคือคุณให้ความสุขกับคนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ อันนี้จริงๆนะครับ ต้องบอกเลยว่า เพื่อนพี่เนี่ยยอมเปลี่ยนตั๋วจากมิลานเพื่อจะมาดูคอนเสิร์ตคุณเมื่อวาน อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยคุณมีค่าสำหรับเขาขนาดนั้นแล้วสิ่งที่ต่อไป Tono จะต้องเจอกับหลายๆอย่างในวงการขอให้จำไว้ว่าอาวุธในตัวคุณคือความจริงใจ คุณมีตรงนี้และจะเป็นยันกันภัยให้คุณได้ตลอดกาลขอให้คุณประสบความสำเร็จครับ
ขอบคุณครับ
พี่ม้าครับ
เป็นการพิสูจน์ว่ามนุษย์เนี่ยสามารถจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ Tono ก็เป็นคนหนึ่งการที่เอาชนะอะไรได้ต่างๆนานาก็คือการอดทนภาคเพียรพยายามแล้วก็ทำให้มันอย่างดีที่สุดจากใจของตัวเองจริงๆต่อไปนี้เนี่ย Tono จะเจองานต่างๆนานาเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะเอาละค่ะต่อสู้กับมันไปให้ได้ถึงที่สุดเลยถึงแม้คุณจะอาจจะไม่ได้เป็นนักร้องแต่รับรองเลยว่าแต่ละงานนะมันน่าท้าทายทั้งนั้นรอคุณอยู่
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่เพชรครับ
ครับ Tono ก็ไม่น่าเสียใจเลยนะครับ Tono เป็นคนที่พิสูจน์ได้เห็นถึง ความตั้งใจ ความจริงใจ ความซื่อสัตย์นะครับ และสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือสำหรับ The Star รุ่นนี้คือความรัก ที่พวกคุณมีให้แก่กันนะครับ มันเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุด แล้วก็ อยากให้คนทั่วๆไปเห็นว่า หากมีความจริงใจมีความรักนะครับ มัน อยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะครับ คุณเป็นน้องชายผม Tono
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านด้วยนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้เราเหลือผู้แข่งขันอยู่เพียงแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับ ก็คือกันและฤทธิ์และหนึ่งใน 2 คนนี้จะกลายเป็น The Star คนที่ 6 ของเมืองไทย ซึ่งจะเป็นใครนั้น คุณคือผู้ตัดสินครับ ผ่านทางการโหวตทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านอยากให้เป็น The Star นะครับหรือกดดอกจัน 4998 นะครับแล้วตามด้วยผู้ เลขหมายของผู้แข่งขันที่อยากให้เป็น The Star หลังจากนั้นกดโทรออกครับผมใครจะได้เป็น
ครับผม
The Star คนที่ 6 ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณพี่โจ้พี่หมาพี่เพชรครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมในห้องส่งและท่านผู้ชมทั่วประเทศครับขอบคุณมากครับ
เสาร์หน้านะฮะเรายังแข่งขันกันที่มูนสตาร์นี้นะครับกับรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะฮะคนละ30 นาทีครับ
ใครอยากชมก็พิมพ์ตัว T แล้วส่งมาที่ 4242899 นะครับส่วนวันอาทิตย์กับการประกาศผลนะครับ พิมพ์ตัว I แล้วส่งมาที่ 4242899 เช่นเดียวกันครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณ Clean and Clear Acne Kit ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด ผลิตภัณฑ์ Rejoice แลคตาซอย Extra 300 Toyota Yaris ใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดรสกลมกล่อม และเครื่องดื่มโค้ก
ต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม